คุณปู่ไพวงษ์โพสต์แล้วหลังประกาศลงไอจีไม่รับแมท ภีรนีย์เป็นสะใภ้โบนันซ่าเป็นครอบครัวที่น่ารักอีกหนึ่งครอบครัวสำหรับตระกูลใหญ่แห่งโบนันซ่าเขาใหญ่นั่นคือครอบครัวเตชะณรงค์ที่มีคุณปู่สุดใจดีอย่างคุณปู่ไพวงษ์ที่มักจะโพสต์รูปกับน้องปีใหม่อยู่เสมอแถมรักหลานหนักมากๆซึ่งเป็นที่รู้กันว่าหนุ่มสงกรานต์กับสาวแอฟนั้นได้เลิกรากันไปเป็นที่เรียบร้อยแต่ยังทำหน้าที่ดูแลน้องปีใหม่ด้วยกันอยู่โดยล่าสุดตอบคอมเมนต์ของชาวเน็ตคนหนึ่งโดยถามว่าเอาคุณแอฟกลับไปยืนหนึ่งที่โบนันซ่าได้ไหมในฐานะลูกสาวอีกคนก็ได้คอมเมนต์ดังกล่าวงานนี้คุณปู่มาเองเลยจ้าและเมื่อไม่นานมานี้คุณปู่ไพวงษ์เตชะณรงค์คุณพ่อของสงกรานต์ก็ได้ออกมาเปิดเผยถึงความรักของลูกชายสงกรานต์และสาวแมท ภีรนีย์โดยได้บอกว่ารับทราบเรื่องแล้วพร้อมบอกว่ายังรักแอฟทักษอรเหมือนเดิมในฐานะของคนเป็นพ่อจะไม่ขอยุ่งเรื่องนี้เพราะโตๆกันแล้วในฐานะปู่ก็จะดูแลหลานน้องปีใหม่ให้ดีที่สุดส่วนเรื่องที่เคยเจอสาวแมทนั้นเคยเจอแล้วเหมือนที่เจอดาราคนอื่นๆทั่วไปหลังจากนั้นคุณปู่ไพวงษ์ก็ได้ตอบแรงหลังชาวเน็ตถามหากได้ผู้หญิงแบบแมท ภีรนีย์เป็นลูกสะใภ้โบนันซ่าซึ่งมีโซเชียลรายหนึ่งได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นในไอจีคุณปู่ไพวงษ์ว่าถ้าเอาแมทมาเป็นลูกสะใภ้เขาจะเป่าหูให้สงกรานต์แล้วจะทำให้ครอบครัวไม่ถูกกันเขาห้าวๆแบบนี้งานนี้คุณปู่ไพวงษ์จึงตอบกลับแบบเจ็ดจี๊ดว่าปู่เผด็จการกว่าที่หนูคิดบอกเลยงานนี้หากสาวแมทได้ยินถึงกับสะดุ้งแน่ๆจ้าและล่าสุดปู่ไพวงษ์นั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้วหลังประกาศกล้าวลงไอจีไม่รับแมท ภีรนีย์เป็นสะใภ้โบนันซ่าโดยงานนี้โพสต์รูปหลานรักอย่างน้องปีใหม่แล้วได้ระบุข้อความว่าปีใหม่โตรอโคโมด้วย